โดนไปยี่สิบกว่าล้าน ยี่เนี่ยแค่นี้เองนะเนี่ยยี่สิบกว่าล้านเนี่ยแค่นี้เองนะ เจ้าคุณนอกำลังสะสมอยู่หลังอุนะครับสมเด็จหลังอุนะครับ สมเด็จหลังอุเหรียญหลังเต่านี่ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โหยนี่วัน เมื่อวานนี้นะไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนี้เนี่ยต้องต้องบอกเลยว่า ปะทะศึกใหญ่นะครับปะทะศึกใหญ่นี่ผมเช่าพระมาชุดนี้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่นี่เพื่อนๆได้ดูเป็นชุดแรกนะ นี่ เหรียญกองพันลำปางเนื้อทองคำแล้วนี่เบอร์สิบนะครับ นี่เบอร์สิบนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างสิบสามเหรียญนะ อ่าเช่าพระชุดนี้มาต้องบอกว่า โดนไปยี่สิบกว่าล้าน ยี่เนี่ยแค่นี้เองนะเนี่ยยี่สิบกว่าล้านเนี่ยแค่นี้เองนะ เออ มีอะไรบ้างว่ามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูว่ายี่สิบกว่าล้านมีอะไรบ้างอ่ะเขามี กองพันลำปางเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงิน เนื้อนวะและก็เนื้อทองแดงอันนี้ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งชุดนี้ก็สิบกว่าล้านแล้ว นะครับ แล้วก็ เหรียญหมู ทองคำหมูคู่อันนี้ได้มาใหม่นะครับหนึ่งเหรียญ รูปหล่อหลวงพ่อยอด นะหลวงพ่อหมอสระบุรีนี่รูปหล่อเบอร์หนึ่งของจังหวัดสระบุรีเขาเลย นะครับ หลวงปู่ช่วงนี่หลวงปู่ช่วงวัดวังภาคใต้เนื้อทองแดงโอ้อันนี้สุดยอดของความหายากทองแดงจะมีค่านิยมสูงกว่าทองเหลืองนะครับอ่าเป็นเป็นรอง เป็นรองเนื้อเงินนะครับ หลวงปู่ภู วัดอินนี่สมเด็จนี่ใช้แทนสมเด็จพระจันโตได้เลยนี่แซยิดหักศอก อ่ะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยโอ้โหอันนี้อย่าเล่นนะครูแรง เอ่ออันนี้มีจานด้วยนี่ นี่ อันนี้เป็นยันอะไรวะนะโมตาบอดมั้งเนี่ยไม่แน่ใจนะ เนี่ยโอ้โหนี่รูปถ่าย รูปนี่อันนี้อันนี้มีมีมีสิงห์มีจีวรด้วยนี่รูปนี่เลี่ยมเดิมเลยนะเนี่ย แล้วก็มาแม่ธรณีอันนี้ปกโพ ปกโพนี่ถือว่าเป็นพระนิยมที่สุดของหลวงพ่อกวย อันนี้เป็นหลังยัน อันนี้มีพศมียันและมีพศด้วยปีหนึ่งสาม อันนี้เป็นหลังยันเนื้อขาวอันนี้เนื้อดำอันนี้หลังแม่ธรณี นี่หลังพ่อแม่ หลังพ่อแม่ธรณีอันนี้นิยมที่สุดนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะครับทำคลิปให้ด้วย แล้วก็มีหลวงพ่อกล่อม โพธาวาสเหรียญหล่อเบอร์หนึ่งนะครับ เหรียญหล่อเบอร์หนึ่งแดนใต้นี่โอ้โหสวยๆนี่เหรียญหลักล้าน เหรียญหลักล้านนี่สวยๆเหรียญหลักล้านนะครับ เจ้าคุณนอกำลังสะสมอยู่หลังอุนะครับสมเด็จหลังอุนะครับ สมเด็จหลังอุเหรียญหลังเต่านี่คนรุ่นเก่าต้องมีคู่กันนี่คู่กัน ปู่ทวดรุ่นแรกนี่กระไหลโอ้โหกระไหลดีมากเลยนะ กระไหลใช้ได้เลยนะกระไหลนี่ถลอกหน้านิดเดียว นี่เหรียญรุ่นแรกปู่ทวด อันนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยเหรียญเนี้ย แจ๊บมากนี่นี่นี่เหรียญเบอร์หนึ่งจังหวัดตรัง เหรียญหลวงพ่อวัน นะครับอาจารย์วัน นะครับอาจารย์วันนะมณโสอาจารย์วันมณโสจังหวัดตรังจังหวัดตรังนี่เหรียญรุ่นแรก สวยหายาก หัวนี้ปิดตานี้ก็ชอบมากนะเนี่ยปิดตานี้อันนี้ไม่ได้แพงมากแต่ชอบมากแกะโคตรดีนี่นี่หลวงปู่รอดวัดวัดโคนอน อาจารย์หลวงปู่เอี่ยมนะเนี่ยอาจารย์ปู่เอี่ยมวัดวัดหนังนะปู่รอดวัดโคนอน นะครับ แล้วก็เหรียญอันนี้เหรียญที่ระลึกรอห้าเนี่ยชุดรอห้านี่ นี่เหรียญที่ระลึกชุดรอห้าเป็นเหรียญทรงยินดีเล็กอันนี้เหรียญใหญ่ นี่เสด็จกลับอันนี้ อ่าเขาเรียกว่าราชมังคลา อันนี้เหรียญเหรียญเสมอเหรียญเสมอ นี่เนื้อทองคำครับ ชุดนี้เบ็ดเสร็จแล้ว เบ็ดเสร็จแล้วเกือบ เกือบยี่สิบห้าล้าน ว้าว ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยโอ้โหคนเอาพระมาขายเยอะนะครับแล้วก็คนมาเราคือแบ่งปันอ่ะนะครับแล้วเขาเขาก็มาแบ่งให้เราพระส่วนมากเนี่ยก็มาจากหนึ่งมาจาก Line แอดที่ผมเปิดดูบ่อยๆนะครับก็ได้นัดลูกค้าจาก Line แอดสองได้จาก connection ได้จากเพื่อนๆพี่ๆที่ก็อยู่ในวงการเขาเขาเห็นเราซื้อนะครับเขาก็เลย นะครับรวบรวมมาให้เรานะครับอะไรมุมเราทางเราเขาเขาก็มามาแบ่งให้เราแล้วส่วนมากซื้อแล้วก็ยังไม่ได้ขายด้วยนะเนี่ย ยังไม่ได้ขายเลยนะเนี่ยแต่อย่างเงี้ยเหรียญที่ระลึกเนี่ยผมจะซื้อไปเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยพวกเนี้ยเหรียญหมูพวกเนี้ย อย่างเงี้ย พวกเหรียญที่ระลึกเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญรอห้าชุดรอห้าเนี่ยชุดเนี้ยผมจะซื้อไปเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยอย่างเงี้ยไปไปจัดแสดงนะครับแต่พวกนี้ก็เดี๋ยวเอามาทำรีวิวแต่ละเหรียญแต่เหรียญนี้จะเก็บไว้นะผมชอบเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเกษมกองพันลำปางเนื้อทองคำเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ ตอนนี้ผมว่าเหรียญนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ในวงการเขาบอกว่าเป็นเหรียญที่สวยที่สุดนะ แล้วเขาบอกว่าเป็นเหรียญดาราด้วยนะ เป็นเหรียญที่อยู่หนังสือเล่มเก่าเป็นเจ้าของเก็บเก่า เป็นเหรียญนี่ดิเดี๋ยวเปิดให้ดูหนังสือเล่มแดง อ่าหนังสือเล่มแดง หยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลย นี่นี่ให้ดูเหรียญนี้เลยนะครับเหรียญนี้เลย นี่นี่เหรียญนี้เลยเบอร์สิบนี่เหรียญเดียวกัน นี่เหรียญเดียวกันเลยนะครับเนี่ย เบอร์สิบเนี่ย เนี่ย เนี่ยเบอร์สิบเนี่ยเบอร์สิบเห็นไหม เนี่ยเหรียญนี้เลย และเหรียญนี้มันถือว่าเป็นเหรียญที่สวยที่สุดในวงการนะ เป็นเหรียญที่สวยในที่สุดก็ขอบคุณนะพี่พี่พี่นงกัดเมฆครับทักมาบอกผมพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญดารา เหรียญที่เขาตามหาตามหากัน นะไม่รู้ว่าอยู่กับใครแล้วมาโผล่ที่ผมนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าเล่มปกแดงเป็นเล่มยอดนิยมของของคนที่เล่นสายหลวงพ่อเกษมเล่มเนี้ย นะครับอ่ะก็ถือว่าเราได้เหรียญที่ เป็นสุดยอดนะเป็นสุดยอดจริงๆนะครับมา มาครอบครองนะมาครอบครองก็อย่างนี้เนี่ยองค์เป็นล้านนะครับเนี่ย สมเด็จแบบเนี้ย เนี่ยพ่อกวยนี่องค์เป็นล้านนะอย่างนี้รูปใบใบใบหนึ่งหลายแสนนะครับไม่ได้แบบใบใบละถูกๆนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหลายแสนนะ รูปถ้าตัวจริงๆเนี่ยใบหนึ่งเป็นแสนนะเออใบหนึ่งเป็นแสนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรูปหล่อพ่อยอดเงี้ยองค์เป็นล้านนะครับ อ่าบางคนถามว่าเอ้ยมันแพงอะไรในนี้ก็คุณดูดิอย่างนี้ก็เป็นล้านแล้วปู่ทวดอย่างเงี้ยเป็นล้านนะ รุ่นแรกเนี่ยเห็นป่ะ เออ จะไปซื้อไปซื้อเขาถูกๆใครก็จะมาขายคุณล่ะใช่ไหม เราก็ต้องบอกว่าคนที่มาขายเราก็คือเราเราซื้อเราก็ให้ราคาที่มันสมเหตุสมผลอ่ะอย่างเงี้ยเราชอบนะเราซื้อแพงหน่อยไม่เป็นไร อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราชอบอาจจะแพงอ่ะอาจจะแพงอ่ะนะครับแต่ว่านะครับอันนี้ตัวเลขแปดหลักนะ เหรียญนี้ตัวเลขแปดหลักนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่า โอ้โหสุดจริงๆนะก็ ถือว่าดีลนี้ก็เป็น ดีล สำคัญอีกดีลหนึ่งของ ของของของปีเลยนะถือว่าเป็นดีลสำคัญนะครับคือเช่าเยอะมากนะครับแล้วก็พระบางส่วนเนี่ยอย่างพระบูชาหรือว่าเหรียญที่ระลึกเนี่ยผมก็จะจัดไว้เอาไว้จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ นะครับแต่ส่วนพระเครื่องก็อาจจะมาแบ่งปันบ้างอะไรบ้างก็ก็พยายามเดี๋ยวติดตามกันนะครับยังไงก็ถูกถูกใจยังไงก็จะไปติดตามในไลฟ์สดผมประมาณห้าโมงเย็น นะครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้วนะครับก็เจอนะครับวันไหนไม่มาก็จะแจ้งให้ทราบนะครับแต่ว่าส่วนมากจะมานะจันทร์พุธศุกร์เนี่ยมาแน่นอน นะครับโอเคครับวันนี้ประมาณเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ให้ทำคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเราก็จะมาเจอกันตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกครั้งที่เข้ามากดแชร์ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามผมนะครับที่สนับสนุนผมก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า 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 เก้า